งั้นวันนี้พี่ขอตัดสินแบบใหม่แล้วกันนะ พี่อยากเห็นการเต้นท่วงท่าและ body แต่พี่ไม่อยากเห็นท่าเต้นเดิมๆนะ
ค่ะ
พี่ต้องการเห็นท่าเต้นในลักษณะของสัตว์ animal พี่อยากรู้ว่าลิงต้องเต้นยังไง
หนูขอถามอะไร mentor ทั้งสองหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ The Face หรือชิงช้าสวรรค์ The Face หรือชิงช้าสวรรค์
ลิงเต้นยังไงสองคนไปค่ะ
ลิงสายลับเริ่ม
ลิงเซ็กซี่
ปึ้ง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 
เจี๊ยบเจี๊ยบออกเจี๊ยบเจี๊ยบปึ้งเดินดึงดึง
ทำได้ดีมาก ทำได้ดีมาก แล้วโมล่ะ ไม่คิดอยากจะอยู่ต่อเลยหรือไง
หนูจะเต้นให้ดีที่สุดค่ะ
ฉันดานต้องทำให้ดีนะ
ใช่ อะไร
อะไรหนูเป็นอะไรอย่าทำ energy หนูไปไหนหมดทำไมหนูไม่เหมือนเขาสองคน
ดู ไหนดูขอลายเต้นทั้งสามคนพร้อมกันซิไปหนึ่งสองสามตึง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 เฮ้ยหนู
ค่ะ
โม พี่ว่ามันไม่ได้แล้วนะ
หยุดได้ยัง
หยุดแล้ว
แล้วทำไมน้องโมอ่อมจังเลยคะวันนี้อ่อมมาก
ก็พวกนี้เขาบอกหนูไม่เลิศแต่ลิ้นหนูไม่ฟ้าหนูไม่เทรนเหมือนเพื่อนเลยอะค่ะ
มันจะเป็นเทรนเหมือนเพื่อนได้ไงล่ะอ่ะเอานี่ไป
อื
นี่แหละ
ม
กินมิรินดาแล้วลิ้นจะฟ้าเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ อยากเปรี้ยวซ่าอร่อยต้องนี่เลยจ้า มิรินดาบลูเบอร์รี่แสบส้ม อ่ะ พูดพร้อมๆกันค่ะ
มิรินดาบลูเบอร์รี่แสบส้ม